มี
หม้อเบลเลอร์เลยนะ
หม้อเบ้อเร่อเลยมีหลากหลายเลย นะครับ
115 บาทค่ะลูกค้า ค่ะน้ำยาอะไรคะสั่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ มีน้ำยาอะไรบ้างครับ
เพื่อนกันนะครับอันนี้ช่อง
อันนี้จะเป็นป่าซาดิส
ลุง
ป่า
เป็น
Channel ครับ
ซาดิส
ป่าซาดิสคือหมายถึง
ใช่จะออกเผ็ดเลยค่ะรสจัดเผ็ด
subscribe ให้ด้วยนะครับ
รสเผ็ดเลยรส
เผ็ดมากเลยค่ะใช่อันนี้จะเป็นแกงไก่
จัดเลยซาดิสเลยแล้วอันนี้ เป็นแกงไก่นะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีเครื่องในน่องเลือดตีนไก่
ทอดมันร้อนๆจ้า
อ๋อเนี่ยมีเครื่องในเนื้อไก่แล้วก็
ธรรมดาใช่ไหมครับ
น่องตีนอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะมีครบหมดเลยค่ะ
นี่แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ครบหมดเลย
ชิ้นละ20ขาไก่อันละ5ค่ะ
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้นะอยู่ที่ตลาด
ธรรมดาชิ้นละ 30ค่ะพิเศษแล้วแต่ลูกค้าจะ
เซฟวันนะ นี่เลยแก้วขวัญขนมจีนนะครับ
เพิ่ม option เลย
ธรรมดา30 บาท
30 บาทใช่ค่ะ
ปลาดกนะปลาดก 30 บาทนะครับ
เพิ่ม
แล้วแต่
option ไป
option แล้วแต่เราเลยแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยเดี๋ยวนะ
อ๋อเขาจะบวกเพิ่มนะ
เท่าไหร่ ใช่ค่ะ
โอ้นี่ มี
หม้อเบลเลอร์เลยนะ
หม้อเบ้อเร่อเลยมีหลากหลายเลย นะครับ
115 บาทค่ะลูกค้า
วันนี้นะครับ3ช่องมาลงร้านนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือปักหลัก Channel นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็
ค่ะเต็มที่ค่ะลูกค้า
ติดตามช่องอเมซอนดอตก้าก็อย่าลืมนะครับปักหลัก
ลูกค้าหยิบได้เลยนะครับ
Channel ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง
ครับ
YouTube ที่มีคุณภาพช่องหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับ
ครับยังไงฝากติดตามด้วยนะ
รีวิวอาหาร ฝากติดตามด้วยนะครับ
แต่ท่านนี้เลยพี่มาน้อยจ้ะ
คือช่องพวกเราเนี่ยก็จะเป็นช่องที่
อันนี้หมดไป
สนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าตลาดนะครับ
แล้วเหรอครับ อันนี้กี่โลครับ
ให้คนได้รู้จักมากยิ่งขึ้น
15ค่ะลูกค้า
นะ5 โลผมไม่ใช่ลูกค้าครับ
อ๋อ
<laughs>
ขอโทษค่ะน้ำยาอะไรคะสั่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ มีน้ำยาอะไรบ้างครับ
เพื่อนกันนะครับอันนี้
อันนี้จะเป็นป่าซาดิส
เป็น
ป่าซาดิส
Channel ครับ
ป่าซาดิส
ใช่จะออกเผ็ดเลย
คือหมายถึง
subscribe ให้ด้วยนะครับ
ค่ะรสจัดเผ็ด
รสเผ็ดเลยรส
เผ็ดมากเลยค่ะใช่อันนี้จะเป็นแกงไก่
จัดเลยซาดิสเลยแล้วอันนี้ เป็นแกงไก่นะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีเครื่องในน่องเลือดตีนไก่
ทอดมันร้อนๆจ้า
อ๋อเนี่ยมีเครื่องในเนื้อไก่แล้วก็
ธรรมดาใช่ไหมครับ
น่องตีนอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะมีครบหมดเลยค่ะ
นี่แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ครบหมดเลยนะครับ
option อันนี้จะเป็นปลากะทิ
ลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวขายก่อน
น้ำยาอะไรคะ
น้ำยาอะไรดีครับ
ชื่ออะไรนะ
แล้วก็เอาน่องหนึ่ง
ชุดเดียวนะคะลูกค้า
เอมมี่นะ
อันนี้ใส่ผักได้เลยค่ะ
ยังเรียนอยู่นะ
เอาสองชุดค่ะ
ได้ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะเนาะ
นะครับก็คือน้ำยาป่าซาดิสนะครับ
นะมาอุดหนุนกันได้นะ
อย่างที่ผมบอก
จัดตลาดเซฟวันโคราช
วันนั้นน่ะ ให้ผมกินใช่ไหม
วันนี้เรามาไกลหน่อยนะอยู่โคราชเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
อร่อยมาก
ค่ะขอบคุณค่ะต้องให้ลองชิมไงจะได้มาอีก
นั่น นี่ไง
ใช่ไหม
นี่ไงให้ลองชิม
เอาจริงไหมคะ
ให้ลองก่อนไง
นะ
นี่
ตามใจเลยนะเนี่ยที่ลูกค้า
อันที่จริงนะผมไม่ไ
เอาให้ลองก่อน
เอาเยอะๆเลยครับ
ด้ตั้งใจมานะ
นี่นะ
ใช่ไหม
นี่สองคนเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
สองคนเขาจะมารีวิวที่นี่ใช่ไหมครับ
นี่นะ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ผมก็ ดันโทรหาเขา แล้วเขาบอกเขาจะมาเลยลากเขามาด้วย
อ๋อ
นี่นะ
นะครับ
ผัก
เป็น
คือบุฟเฟ่ผักเลยนะ
เป็นเมนูนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าแม่ค้าใส่อะไรเข้าไป <laughs> ต้องกลับมาใหม่
กินแซ่บๆจ้า
ใช่ไหม
นะครับใส่ความอร่อย
ขนมจีนนะครับสั่งได้เลยนะครับ
เท่าไหร่คะน้อง
ใส่ใจ 100 พอดีค่ะ50
ใส่ใจ
บาท2ชุดใส่ใจใส่ความอร่อยค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าทัวร์ช่อง
มาสไตล์เดียวกับป้าจ๋าเลย
ค่ะขอบคุณมาก
อร่อยอร่อย
ใส่ใจใส่ความ
ค่ะ
ไม่ต้องคิดเยอะครับ
อร่อยทุกกล่อง
อร่อยมากค่ะ
แต่คิดเยอะไม่ได้แซ่บนะครับ
คุณน้องทานอะไรคะเชิญเลยค่ะ
ครับสั่งได้เลยนะครับ
เอาน้ำยาไก่
กี่ชุดคะ แกงไก่ปลากะทิแล้วก็ปลาซาดิสค่ะหนูเอาอะไร
น้ำยาไก่สองเอาชุดหนึ่งเอาเพิ่ม
ขาจะเยอะมาก
น่อง
เพิ่มน่องอีกชุดหนึ่งเหรอคะอันนี้คือน้องใส่ผัก
อันนี้เอาแบบไหนแบบอันนี้
ผักบุฟเฟ่เลยครับ อันนี้เพิ่มน่อง
เป็นน้ำยาเลยนะน้ำยาป่ะ
แกงไก่
อ๋อแกงไก่เพิ่มน่องใช่ไหม
เพิ่มอะไรอีกหนึ่งนะ เอาตีนได้ค่ะน้องเอากี่อันดีคะ
เอาตีนแล้วหันมาทางพี่ทำไมอ่ะ
<laughs> เอาอะไรนะ
ฮะ เอาตีนแล้วหันมาทางเนี้ยนะ
อยากเล่น
อ๋ออยากเล่น
หยอกเล่นหยอกเล่นนะ
นี่น้องไม่ต้องหยอกอ่ะจริงเลย นะครับ
แล้วก็ตีนไก่อีก
อันนี้ลูกค้าประจำไหม ลูกค้าประจำร้านนี้ไหมเนี่ย
คุณน้องขาหนูอุ้ยหนูเอาขากี่อันคะ
เอาขากี่อันครับ
น้องน้องเอาขากี่อันครับ
คุณน้องเอาขากี่อันคะ หนึ่งหรือสอง สองเนาะจะได้คู่พอดีเลย
ได้คู่พอดีเลยนะ
อ๋อได้โค
วันนี้ผมไม่กลับแล้วชลบุรี
ขาหนึ่งเดี๋ยวขาดค่ะเดี๋ยวขาขาด ต้องไปคู่ค่ะ
ต้องไปคู่นะ
ก็
ใช่
ตอนนี้ก็ดูนะครับช่องดังๆเขารีวิวกันนะผมก็ช่องเล็กๆก็
ต้องไปคู่
อาศัยแจมลงแล้วกันนะครับนะ อันนี้ลูกสาว มีแต่คนสนใจแม่ค้าไม่สนใจลูกสาวเลย
นะบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ผักนะ น้องก็แบบไม่ยั้งเหมือนกันนะ
อ๋ออันนี้แบบ
ตามสบายเลยค่ะตาม
บุฟเฟ่เลยเอาเลยครับไม่ต้องอาย
อ๋อผัก อันนี้ตามสบายใช่ไหม
ฮะ
มาช่วยแม่ทุกวันไหม
พอแล้วเหรอ
พอแล้วนะ
ฝากนะ
พอแล้วโอ้โหลูกค้าจนบอกพอแล้วนะ
พอแล้วเกรงใจ90 ค่ะคุณน้อง
ช่วยอะไรบ้างเนี่ย
โอเค
ช่วยตั้งร้านเลยบางที
เป็นพี่แกเอาเยอะๆเลย เอาไปผัดถั่วงอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตังทอนได้ไหมคะ
เราอะมาตั้งแต่
พรุ่งนี้มาตังทอนเนาะ
แม่มา
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาใหม่ใช่ไหม
แล้วทำไมเราไม่บอก
เดี๋ยว
นี่นะครับ
น้ำยา
อันนี้ซาดิส
ใช่ค่ะซาดิสเผ็ด
แบบ เผ็ดซาดิส
ซาดิสเผ็ด ดูเด็ดเผ็ดมันนะ
เผ็ดมาก
นะครับพริกประมาณ3 คันรถ
เนี่ยนะ
นะครับแบบซาดิสมาก
โอ้โห
ลูกค้าทานอะไรดูก่อนจ้าน้ำยาอะไรได้เลยค่ะ
โซ่แส้กุญแจมือพร้อม
พร้อมเลย
พร้อม
ครบทุกอย่างนะ
มาครบเลยค่ะ
มาครบเลยนะครับ
ครบเลย
ซาดิสขนาดนั้น
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนั้นอ่ะผมเอาไอ้นี่ไปกินเนี่ยก้อนกลมๆเนี่ย
คุณรับแบบไหนดีคะ เครื่องในใช่ไหมคะเป็นไงบ้าง
ข้างใน
อ๋ออันนี้มันคือเครื่องในเมื่อกี้ผมจะถามอยู่
ใช่ค่ะเครื่อง
นึกว่า
ว่าคืออะไร
ในเครื่องใน
ขาหมูที่แรก
จะมีไส้มีไส้มีตับมีกึ๋นมีหัวใจอยู่นี้มัดมี
อ๋อมัดรวมกันเลยมัดรวมกันมาแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะครับ มัดรวมให้เลยนะ
ผมเอาไอ้ก้อนกลมๆมาไปกินวันนั้นอ่ะ
เป็นไงคะอร่อย
โอ้
เป็นไงครับ
สุดยอดอร่อยจริงอร่อยจริงไม่มีกลิ่นคาวเลยนะผมบอก
รับรองค่ะ
ไม่มีเลยรับรองเลย
รับรองเลย
คือ
ใช่ค่ะมีหน้าที่
มีหน้าที่แล้วนะนี่
ขนมจีนไหมครับ
ใหญ่มากนะ
ทำหลายอย่าง
ลูกค้าเยอะ เนี่ยหม้อเนี้ยทำไมยุบเร็วจังอะ
อันนี้พอดีว่าลูกค้าเขามาเหมาไว้5 โล
อ๋อ
น้ำยาอะไร
อ๋อ
แล้วเขาไม่ได้สั่งปลากะทิค่ะ
นะน้ำยาอะไรนะ
เขาเอาไป5 โลไม่ได้สั่ง
นั่นไงไม่น่า
ใช่
อ๋อเป็นกะทิ
เรายุบเร็ว
นะ
ใช่ พอดีมาเราไม่ได้สั่งไม่ได้บอกเราล่วงหน้าไง อะไรดูก่อนค่ะ
ร้าน แก้วขวัญนะครับนี่นะฮะร้านแก้วขวัญขนมจีนน้ำยาประโดก30 บาท
อันนี้ใช้วันกี่เข่งเนี่ย
แต่
หลากหลายมากมายเลยนะ
แม่ใช้อะไร 6ค่ะ
หกเข่ง
สองร้านรวมกันก็ประมาณ
สอง
เกือบ
สิบ
80 โลวันธรรมดาใช่
80 โล80 โลนะ
80 โลวันธรรมดานะสองร้าน
อ่า
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ110 โล
110โลนะครับ
ใช่
เดี๋ยวอีกร้านนึงอยู่ตรงไหนอยู่ในนี้ไหม
เสาร์อาทิตย์กิโลนะ เสาร์อาทิตย์กิโลนะพี่ดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
เราใส่ไหมคะ
<laughs>
เดี๋ยวเขาว่าเราเสาร์อาทิตย์ประมาณ110
อยู่
โลค่ะสองร้านนะสองร้านจะมีใช่
สองร้าน 110 โล
อันนี้สาขาสองสาขาหนึ่งจะอยู่ข้างใน
อ๋อ
อ๋อ
สาขาหนึ่งอยู่ข้างในค่ะ
มีสองสาขานะ
ใช่ค่ะ
แต่สาขานี้ไม่ได้ขายตรงนี้ทุกวันนะ
ตรงนี้ทุกวันค่ะ เปิดทุกวันแต่ว่าเราต้องวนหาเอาเพราะว่าตรงนี้จะเป็นรายวัน
อ่ะ ขยื่นไปเรื่อย
อ๋อหมุนเวียน
ใช่ค่ะใช่ใช่
เป็นล็อกหมุนเวียนนะ
ใช่ค่ะ จะหมุนเวียนไปเรื่อย แล้วแต่ว่าเราจะจับได้อยู่ตรงไหน
อื
แต่ขายดีทุกวันค่ะ
ม
ใช่ไหมคะ
ตลาดนี้
เดี๋ยวไปร้านนู้นใช่ไหมคะ
ๆครับ ครับ <laughs> เสร็จแล้วใช่ไหมโอเค
ร้านนู้นเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปดูผักแม่
อ่า
อ๋อนี่ไงสาขาหนึ่ง
นี่
อันนี้คุณแม่ค่ะ
อันนี้ ป้าจ๋านะครับนี่นะป้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ร้านยำร้านป้าจ๋าสองหอย
ขยายมารยาทงามค่ะใช่
นะ ตอนนี้ไม่ใช่สองหอยแล้วตอนนี้ป้าจ๋ายกทะเลแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับ
นี่นะนี่เป็นร้านป้าจ๋านะ
เดี๋ยวจะไปนู่นค่ะเราไปถ่ายร้านนู้น
ครับครับ
ครับ
นี่นะเดี๋ยวไปเจอป้าจ๋าที่ร้านป้าจ๋านะ
ก็เป็นแม่คนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นแม่คนนู้น
ใช่
นะครับ แล้วก็เป็นแม่ยายคนที่ข้างหน้า
แม่ยายผม
<laughs>
เอาแล้วไงหนุ่มเมืองชล
นะ
Channel หาเรื่องแล้วไง
นะครับ
ว่าไงลูก
นะครับ ขอไป
แกงไก่ผสมหวาน
นี่ครับ
แกงไก่ผสมหวานนะ
ร้านนี้สุดยอดนะ นะครับ
ไปที่ถูก
อร่อยด้วยนะ
เป็ดย่าง
ใช่ใช่นะบุฟเฟ่
นี่นะครับ ก็จะให้เลือกผักเองเลยนะตามใจชอบนะครับ
ไม่อั้นนะ
ทุกรุ่นทุกวัยนะครับร้านนี้ตั้งแต่วัยรุ่นยัน
ไม่อั้นเลยนะบุฟเฟ่นะแต่ไม่รู้แม่ค้าแอบเหลือไม่รู้หรอก
นะผู้สูงวัยก็มาซื้อกันนะครับที่นี่ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบร้านนี้นะครับ ร้านแก้วขวัญขนมจีนประโดกนะครับ
ไก่บวกหวานใช่ไหมคะค่ะ
ตลาด เนี่ยเซฟวันนะครับก็
นี่ น้ำพริกอะไรนะพี่ลืมละ
น้ำพริกหวาน
มาได้
น้ำพริก
ค่ะน้ำพริก
ทุกวันเลย
หวาน
หวานน้ำพริกหวาน
นะครับ เย็นๆนะครับจนถึงประมาณ4
พริกหวาน
ทุ่ม 5 ทุ่มนี่แหละนะครับจนกว่าของจะ
ผสมกันได้นะ
ผสมได้ค่ะ
หมดจะเลิก นะครับ
ทุกอย่างนี่คือผสมกันได้หมดนะ
น้ำยามากมาย
ได้หมดเลยค่ะแล้ว
อะไรดีครับขนมจีนไหมครับ
นะครับอร่อยๆจริงเลยครับ
ผสมก็ราคาเดิมค่ะ 30 บาท
ยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้า
อ๋อผสมก็ราคาเดิมเนาะ
ชอบก็
ราคาเดิมเลยค่ะ30พิเศษแล้วแต่ลูกค้าจะเพิ่มเลย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
เชิญเลยครับ
คุณน้องทานอะไรคะ สั่งได้เลยค่ะ
จะได้ไม่พลาดชม
สั่งได้เลยนะครับ
ยากะทิแกงไก่ป่าซาดิสค่ะน้ำยาอะไรคะ
จะนำร้านดีๆนะฮะ
มีหลายน้ำยาให้เลือกเลยนะครับ
นะ
น้ำยาอะไรคะ
เพื่อให้ได้ขายดียิ่งขึ้นนะครับทุกวันนี้เรา
บุฟเฟ่ผักไม่อั้นครับ
30ค่ะ
ต้องช่วยกันทุกด้านนะ ผมก็จะเป็นสื่อกลางนะฮะสื่อที่จะบอกท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ว่ามีร้านไหนอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมแวะเวียนมาได้เลยนะครับถ้าดูคลิปนี้นะครับ รับประกันความอร่อย แม่ค้า
ไก่ ข้างใน หั่นไปเลยนะคะกี่ชุดคะลูกค้า ขออนุญาตใส่ผักเลยค่ะ
ตักผักได้เลยนะครับ
น้ำยาไก่เครื่องในหนึ่งแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
55 บาทค่ะข้างในเราจะมัดละ25 บาท
ช่อง
อ๋อเครื่องในมัดละ 25นะ
ใช่ จะมีไส้มีตับ
ปักหลักเขาเนี่ยยอด
มีกึ๋นค่ะพวงหนึ่ง
subscribe นี่เป็นล้าน
ตัดให้พร้อมนะ
เรียบร้อยค่ะตัดพร้อมทานได้เลยค่ะ
แล้วนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
มันปลาพวกมันหมด
คนดูคลิปหนึ่งนี่ก็เป็นแสนนะเป็นแสนเป็นล้านแล้ว
อะไรคะสั่งได้เลยค่ะ
ยังไงก็ให้ช่องอเมซอนมีตะกร้าบ้างแล้วกันนะครับ
ครับ
โปรดเมตตา อีกหนึ่งร้านน่าสนใจนะขนมจีนน้ำยา
นี่ฮะน่าทานทุกอย่างเลยนะที่ร้านนะครับ
อันนี้ไม่ทราบว่าหม้อเบอร์อะไรครับ
45ค่ะ
เบอร์45นะ
5ค่ะ
หม้อเบอร์45เลยนะ
เข้าเบอร์45ค่ะเราจะเติมเรื่อยๆใช่เพราะเนื้อที่จำกัด45 คน
เติมกันเรื่อยๆนะ นี่นะมาโคราชนะอย่าลืมนะตลาด
หน้านะคะแถวหน้า
เซฟวันนะโคราชนะ
อะไรดูก่อนค่ะ
พิกัดร้านนะตลาดเซฟวันโคราชนะเดี๋ยววันนี้ แก้วขวัญชื่อพี่ป่ะครับ
ชื่อลูกชายค่ะ
ฮะ
อ๋อชื่อลูกชาย
ชาย
อ๋อแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อติ๊กค่ะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่ติ๊กมากนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องเอมี่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ
ที่โดนใจ
บ๊าย
ครับสวัสดี
ฝากกด
บาย
ครับ
ไลค์กดแชร์
อย่าลืมนะคะตลาดเซฟวันค่ะ
ตลาด
ขนมจีน
นี่นะ
เซฟวัน
ประโดก
มา
นะครับ
แก้วขวัญค่ะ
อุดหนุนได้นะ
ไปกินสองยำหอยแล้วก็
ค่ะ
ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
มากิน ขนมจีนต่อ
ใช่ค่ะ
subscribe ช่องหนุ่มกรรชัย
นะครับ
Channel ด้วยนะครับนี่นะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอะไรดีครับสั่งได้เลยนะครับ
น้องอะไรคะ
ติดตามครับ
ได้ค่ะกี่ชุดคะ ได้ค่ะเพิ่มอะไรดีได้ค่ะแล้วน้องเอากี่อันดีอยากกินก็ได้อันนี้ใส่ผัก
อันนี้มาเลือกผักได้เลยนะครับ
แม่ภูมิแพ้ของแพ้
บุฟเฟ่ผักครับเอาให้จุกนะครับ
ค่ะตามสบายเลย ทอดมันปลากายร้อนๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ40 บาทค่ะคุณน้อง
หัวปีปลากายข้าวโพดรวมได้นะคะ
ทานอะไรดูก่อนค่ะ
โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ